สวัสดี สวัสดีแมวบางโอนกรุบๆ គ្នាเนาะ สวัสดีพี่น้องเบิดสุคู่สุคน เป็นจั่งใดเนาะ สบายดีบ่ มาเด้อ มากินข้าวเด้อ วันนี้ มานั่งเล่นนำกันแล้ว ตอนนี้ พักเบรกค่ะ ตอนนี้รัตน์จังพักเบรกเนาะ เปิดร้านเป็นวันที่ 5 เนาะ สถานการณ์ก็ค่อนข้างไปทางวุ่นวายเนาะ บัดนี้สิมาชวนนี่แหละ สิมานั่งจ่มนี่แหละ นั่งจ่มแล้วก็นั่งระบายเนาะ แล้วก็กินข้าวไปนำ กับข้าวผู้ละถ้วยเนาะ กับน้องสาวเนาะ กับน้องทิพย์อยู่ในนี้ละ แต่ว่าอยู่ข้างๆ กันนี่แหละ มื้อนี้ก็เปิดร้านเป็นวันที่ 5 เนาะ เป็นวันที่ 5 เนาะ ทางร้านก็ค่อนข้างสิวุ่นวาย งานมันก็สิวุ่นวายเนาะ มื้อนี้สิมากินข้าวแล้วก็เล่าเรื่องงานสู่ฟังเนาะ เรื่องสถานการณ์นี่แหละ มาเล่าเกี่ยวกับความรู้สึกการทำงานนี่แหละ กับการทำงานในร้านตอนนี้เนาะ ก็เกี่ยวกับการจัดการเนาะ จิตใจเฮาเนาะ ในมื้อที่เฮารู้สึกบ่ดีเนาะ บ่ว่าสิเป็นตัวรัตน์จังเอง หรือว่าสิเป็นตัวเพื่อนร่วมงานเนาะ สิปลอบใจกันจั่งใดเนาะ เพราะว่าการทำงานร้านอาหารเนี่ยก็สิวุ่นวายเนาะ ก็อย่างที่เคยบอกไปเนาะ ร้านที่รัตน์จังเฮ็ดงานอยู่นะ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็การทำงานค่อนข้างที่สิเข้มงวดเนาะ เข้มงวด แล้วก็ทุกอย่างต้องรวดเร็ว แต่ว่าก็ต้องเป๊ะเนาะ แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้นั้น มันเร็วก็เร็วได้อยู่ แต่ว่ามันเร็วได้บ่เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง พนักงานมันบ่พอเนาะ พอมันบ่พอแล้ว ทั้งลูกค้าออเดอร์แกร็บเนาะ ออเดอร์เดลิเวอรี่เนาะ แล้วก็ลูกค้านั่งกินในร้านเนาะ แล้วก็เวลาที่จำกัด จำกัดคือหยัง เวลาที่จำกัดก็คือเวลานั้นปิดครัวเนาะ ปิดครัวเวลา 1 ทุ่มครึ่ง แล้วก็จะอิหยังก็พี่ ปิดร้าน 2 ทุ่มเนาะ แล้วก็ปิดร้าน 2 ทุ่มเนาะ เพราะฉะนั้น อันออเดอร์เนาะ เก็บครัวภายในครึ่งชั่วโมง มันค่อนข้างที่สิเป็นไปได้ค่อนข้างยากเนาะพี่น้องเนาะ เวลาจำกัดเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเคอร์ฟิวเนาะ นำเนาะ <laughs> เคอร์ฟิวนำเนาะ 3 ทุ่มเนาะพี่ทิพย์ 3 ทุ่มเนาะ ทุกคนต้องห้ามออกจากบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นประมาณ 2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 10 นาทีเนาะ พนักงานจะต้องออกจากร้านเนาะ เพื่อที่เดินทางกลับไปห้องเนาะ ไปห้องอะ ก็คือเขาเคอร์ฟิวว่าให้ออกจากบ้านตอน 3 ทุ่มเนาะ แต่ว่าเพราะหยังที่มาเล่าสู่ฟังก็ร้านออเดอร์ทุ่มครึ่ง ถ้าลูกค้า เขาก็ค่ำ <laughs> ถ้าลูกค้าเข้าตอน 1 ทุ่มครึ่งตรงเนาะ ลูกค้าก็ต้องสั่งอาหารมากันสี่ห้าคน ลูกค้าต้องสั่งอาหาร สั่งอาหารคือสั่งอาหารรอบเดียว รอบเดียวก็คือประมาณเหลืออีกประมาณ5 นาที ปิดครัว ก็คือลูกค้าสิสั่งรายการอาหารมาประมาณ10ถึง20อย่าง เพราะฉะนั้น ออเดอร์บิลสุดท้าย ใช้เวลาแน่นอนพี่น้อง ใช้เวลาในการทำอาหารค่อนข้างโดนเนาะจนประมาณเร็วสุดก็ประมาณ20 นาทีนี่แหละ 20 นาทีเวลามันก็ปาไป1 ทุ่ม 1 ทุ่ม 50แล้วพี่น้องเอ้ยเสียให้พนักงาน ปิดแคชเชียร์ให้แล้ว เก็บครัวให้แล้วภายใน2 ทุ่มเก็บแบบ100%นะบ่แม่นว่าเออเก็บเอาไปล้างแล้วก็จบ แต่ว่าเก็บให้100%คือจังเฮากำลังมาเปิดร้านใหม่ๆน่ะ เวลาแค่10กว่านาทีอ่ะมันเป็นไปบ่ได้ แล้วก็มาเร่งแล้วก็มากดดันพนักงานเนาะใส่คำเว้าบ่คิดเห็นใจพนักงานเลย ตอนนี้พนักงานแบบ ใจออกหลายหลายใจออกใน ที่นี่ก็คือหยังอ่ะ เข้าใจอยู่ว่าเหตุการณ์มันต้องเร็วเนาะแต่ว่าในเมื่อลูกค้าเข้ามาโต๊ะสุดท้ายตอนเวลาทุ่มครึ่งเนาะทุ่มครึ่งแล้วก็ใช้เวลาทำอาหารแม่นบ่ล่ะก็ทั้งเสิร์ฟทั้งหยังใส่สิลูกค้าโต๊ะอื่นนำ ใส่สิเก็บโต๊ะเคลียร์โต๊ะสำหรับลูกค้าโต๊ะอื่นที่มาก่อนหน้านั้นแม่นบ่ล่ะ ก่อนหน้านั้นเราก็ต้องเก็บ จานแม่นบ่ล่ะเฮ็ดเดลิเวอรี่นำแล้วก็เฮ็ดแคชเชียร์นำเนาะ แต่สิเอาให้แล้ว มันเป็นไปบ่ได้ มันเป็นไปบ่ได้ เป็นหยัง จังบ่รู้สึกพี่น้องเอ้ยบ่รู้สึกว่าเออสถานการณ์มื้อนี้ถ้า อันลูกค้าโต๊ะสุดท้ายออกไปตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแม่นบ่ล่ะเฮาก็ยังมีเวลาเคลียร์จานเคลียร์โต๊ะเนาะเคลียร์จานเคลียร์โต๊ะเก็บครัวเก็บหยังให้100%แม่นบ่ล่ะ แต่นี่มันบ่แม่นอะเฮาบ่ทันได้เคลียร์อันโต๊ะเคลียร์ร้านบางส่วนเนาะแต่มีลูกค้ากลุ่มใหม่เข้ามาในเวลากระชั้นชิดเนาะ แล้วก็สิให้ปิดร้าน ตรงเวลา ลำบากใจ ลำบากใจแฮงๆเด้อผู้ใดเป็นคือกันบ่ การทำงานเนาะ ทำงานกับคนญี่ปุ่นลางเทื่อกันเมื่อย บ่แม่นลางเทื่อเมื่อยตลอด เพราะว่าเราอยู่เป็นลูกน้องเขาเนาะจั่งใดเขาก็ มีคำสั่ง แต่ว่าคำสั่งบางอย่างมันบ่สามารถสิเฮ็ดได้ให้ทันใจนะเป็นคนที่ค่อนข้างที่สิเอาแต่ใจเจ้าของน่ะเรากำลังทำงานอยู่ก็เอิ้นเราไปใช้แนวนั้นแม่นบ่ล่ะทำงานอยู่ก็เอิ้นไปใช้แนวนี้ มันก็เลยเป็นว่าพนักงานเฮ็ดหยังบ่แล้ว จักอย่าง แล้วก็มาบอกพนักงานว่าเป็นหยังคือบ่เฮ็ดเป็นหยังคือเฮ็ดบ่แล้ว สิเฮ็ดแล้วจั่งใดเขากำลังเฮ็ดอยู่เจ้าก็เอิ้นไปใช้นั่นสิเฮ็ดตัวนี้เจ้าก็เอิ้นไปใช้ตัวนั้น มันก็กลายเป็นว่างานมันก็เลยเป็นสะเปะสะปะ เป็นสะเปะสะปะแฮงว่ะ ยอมรับเลยว่าทุกคนที่อยู่ในร้านตอนนี้นะใจออกเบิดเด้ ใจออก ใจออกหยัง คือแบบเริ่มสิมองหาหนทางใหม่อีกแล้ว ตัวรัตจังเองก็คิดคือกัน แต่ว่าก็ยังต้องใช้ความอดทนก่อนเนาะ เพราะว่ารัตจังก็ยังมีหนี้สินนะ บางส่วนเนาะ ที่บ่แม่นงวดรถนะพี่น้อง ที่บ่แม่นงวดรถ อันนี้ที่เว้าว่ายังมีหนี้สินนึง คือบ่เกี่ยวกับงวดรถ งวดรถจั่งใดก็ต้องใช้อยู่แล้ว แต่ว่ามีหนี้ตัวอื่นอยู่ที่ต้องเคลียร์บิลเจ้าของให้แล้วเนาะ รัตจังมีเป้าหมายว่า ขอแค่หนี้บางส่วนนะที่มีหนี้ไปตอนเฮ็ดเฮือน หรือว่าตอนเอาไปหมุนเนาะ ยืมไผไว้นะ รัตจังคิดว่ารัตจังสิหาเงินคืนให้เขาให้ครบก่อน สิจั่งใดรัตจังก็สิอดทนก่อน เพราะว่ารายได้ที่อยู่ในร้านนี้ก็ค่อนข้างที่สิพอได้อยู่นะ พอได้ใช้หนี้เขาก่อน เพราะว่าถ้าเฮาออกไปเฮ็ดงานทางอื่นเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิอยู่ได้บ่ หรือว่าเฮาออกไปค้าขาย เฮาสิค้าขายได้กำไรส่ำใดเนาะ รัตจังเองก็บ่ฮู้เนาะ แต่ว่างวดรถจั่งใดก็ต้องจ่ายอยู่แล้ว เป้าหมายรัตจังตอนนี้ก็คือใช้หนี้ <laughs> ใช้หนี้คนที่รัตจังเคยกู้ยืมเขามานี่แหละ พี่น้องนั่นแหละ หรือว่าน้องนุ่งที่เคยหยิบยืมเขามาเป็นเงินก้อนเนาะ รัตจังก็ตั้งใจว่า ภายใน 3-4 เดือนนี้รัตจังก็สิหาเงินใช้หนี้รายบุคคลเนาะ เพราะว่ายืมเขาเจ้ามา เขาเจ้าก็ต้องการใช้เงินเนาะ เขาเจ้าก็ยังให้เวลาอยู่ ถ้าใช้หนี้เขาเจ้าเบิดแล้วจั่งซี้ เวลาเฮาลาออกไปจั่งซี้นะ มันก็ยังเหลือแต่งวดรถจั่งซี้นะ คิดว่าถ้ารัตจังหาเงินแต่ค่างวดรถ งวดรถใหญ่นะ รถกระบะ เดือนละหมื่นก็ถือว่าหลายอยู่ แต่ว่าคิดว่าเจ้าของยังหาได้อยู่นะ เงินเดือนข้างนอกอย่างต่ำๆ ซุมื้อมีประสบการณ์เนาะ ก็บ่ต่ำกว่า 15,000 เนาะ ถ้าไปขายของ ไปขายดีๆ นะ มันจั่งใดมันก็พอได้ค่างวดรถอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าตอนรัตจังไปอยู่บ้าน ตอนรัตจังไปอยู่บ้านเนาะ ขายไก่เขย่า แล้วก็รับเหมาแหน่เนาะ รับเหมาไปหั้นไปนี่แหน่จั่งซั้น โดยรวมแล้วก็รายได้ก็พองวดรถอยู่ แต่ว่าที่จุบบ่จุบก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่พูดถึงมันก็ยังพอหาได้เนาะ เพียงแต่ว่าตัวที่หาบ่ได้ก็คือหนี้ ภาระหนี้สินที่เฮาติดกับรายบุคคลอยู่เนาะ กับน้องกับเอื้อยนะ กับพี่สะใภ้แหละ บอกตรงๆ เนาะ ที่เอามาหมุนเวียนมาเนาะ ก็อยากใช้เงินที่เป็นเงินก้อนตัวนี้เนาะ ใช้เขาเจ้าไปก่อน เวลาเฮาไปเฮาก็จั่งสิสำบายใจ บ่ต้องเครียดเนาะ เพราะว่าเอาเงินเขามาแล้ว เขาก็อยากได้เงินเขาคืนเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าก็ซอยแล้วเนาะ ก็บ่อยากเป็นติดหนี้บ่คืน <laughs> ตอนนี้นะเมื่อย เมื่อย เมื่อยใจนำกันหลายๆ หลายๆ คนก็พากันเมื่อยใจ และพี่น้องนั้นมีการทำงานลักษณะแนวใดแหน่วะ ที่ผ่านมาเนาะ อยากฮู้คือกันว่า ทุกคนที่ประสบความสำเร็จเนาะ หรือว่าการทำงานเนาะ ต้องใช้ความอดทนส่ำใด หรือว่าลักษณะงานจั่งใดก็มาเล่าสู่กันฟังแหน่ก็ได้ เฮาสิว่ามาจ่มให้ฟังก็สิแม่นนั่นล่ะ พักเบรกเนาะ ก็อยากระบายออกมานำหั้นนะ ก็อยากฮู้ว่าอ้ายๆ เอื้อยๆ หรือว่าทุกๆ คนเนาะ ในการทำงานเนาะ มีความกดดันในด้านใดแหน่ กับเพื่อนร่วมงานบ่ หรือว่ากับเจ้านายบ่ หรือว่ากับลูกค้าบ่ แต่ว่าสำหรับรัตจังและก็น้องๆ ทุกคนนะ กดดันทุกมุมเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นงานร้านอาหารเนาะ ก็ต้องทำตามใจเจ้านายเนาะ ทำตามใจหัวหน้าเนาะ ทำตามใจลูกค้า ทำตามใจบริษัทเนาะ คือหลายๆอย่างนะ ในสิเพื่อนร่วมงาน การสร้างทีมขึ้นมาคือกันเนาะ มันก็เลยกดดันแบบหลายๆทางเนาะ ถ้าเป็นงานโรงงานเนาะ ก็สิอยู่ในสายงานของเจ้าของเนาะ เป็นงานที่แบบว่าของเสียก็ซ่อมแม่นบ่ล่ะ ของเสียก็ซ่อม หรือว่าสิมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนิดๆหน่อยๆเนาะ แต่เอานี่มันทั้งของเสีย ทั้งของเบิด ทั้งอิหยัง ทั้งเตรียมของนะ ในเวลาที่แบบว่าจำกัดแฮง มันก็เลยบางเทื่อมันก็รู้สึกมันบ่ไหวหั้นนะ ไผก็บอกว่าสู้เอา สู้เอา รัตจังก็ยังสู้อยู่แหละ แต่ว่าก็ขอออกมาเว้าแหน่เนาะ ออกมาจ่มมาระบายออกมาแหน่ ตอนนี้ก็น้องๆหลายคนก็จักว่าเขาสิอยู่นำจักมื้อดอก บ่ฮู้เลย <laughs> บ่ฮู้ว่าเขาสิอยู่นำจักมื้อ เพราะว่าความอดทนของเฮามันบ่คือกันเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ว่าแต่ละคนมีความรู้สึกจั่งใด หรือว่าเขาถูกกระทำจั่งใดแหน่เนาะ บางคนอาจสิถูกกดดัน บางคนก็น้อยใจ บางคนก็โดนดุ โดนด่า โดนว่า บ่เข้าใจพนักงานซี้นะ มันถืกบั่นทอนจิตใจลงเรื่อยๆเนาะ คนเฮามันก็หยุดเลิกไปเอง ยอมเอง รัตจังเข้าใจนะ เข้าใจทุกคน เพราะว่ารัตจังก็ผ่านจุดนั้นมาเบิดแล้วเนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดงานบางเทื่อ โอ้ย อิจฉาเขา แต่คือว่าแหละเนาะ อยู่หม่องใดมันก็ลำบากนะ อยู่หม่องใดมันก็ทุกข์เบิดนั่นแหละ แต่ว่าในเมื่อหม่องนี้มันก็ทุกข์แล้ว อะ ลองไปทุกข์บ่อนใหม่เบิ่ง <laughs> เป็นประสบการณ์ใหม่ๆเนาะ บัดนี้ก็สิเว้าวนไปวนมาจั่งซี้ล่ะ ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง กินข้าวไปนำ หิวข้าวก็หิว อยู่ไสมันก็ลำบากเบิดแหละเนาะ อยู่ราชการก็ลำบาก อยู่ไสก็มีหัวหน้าเนาะ งานอิสระก็บ่ลำบากใจ แต่ว่าก็เสี่ยงเนาะว่าเฮาสิหารายได้พอจุนเจือพอบ่ แต่ว่าถ้าหาได้พอก็คืออาชีพอิสระนี่ที่สุดแล้วเนาะ การไปอยู่บ้านเนาะ ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งหั้นแหละ ไผก็อยากไปอยู่บ้านนี่แหละ แต่ว่าในเรื่องของภาระหน้าที่ที่เฮาต้องเฮ็ดไปเนาะ ภานี้รถ เพราะว่าไปอยู่บ้าน ถ้ามันบ่มีแหน่ มันก็อยากลำบากหั้นนะ ถามว่ายังอดได้ก็สิอดไปก่อน ได้บ่ได้อีกโดนปานใดก็มารอติดตามเบิ่งเด้อ ผู้ใดก็เป็นกำลังใจให้รัตจัง แล้วก็เพื่อนร่วมงานของรัตจังแหน่เด้อ ทุกข์ส่ำใดก็สิพากันกัดแข้วอดทนไปเนาะ คลิปนี้รัตจังก็มาจ่มแค่นี้ละ <laughs> จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สาวร้านอาหารเนาะ รัตจังนะ สาวศรีสะเกษ สาวเขมรคนนี้เนาะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ บ๊ายบาย คิดฮอดทุกผู้ทุกคนเด้อ